สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามาขยายพันธุ์ไม้ประดับนะคะ ที่มีลักษณะใบ คล้ายกับผีเสื้อนะคะ ชื่อว่าผีเสื้อราตรีนะคะ เป็นไม้ประดับที่ลักษณะใบมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่ตีมีลักษณะใบแล้วก็สีของใบนะคะ ทั้งหมดสามแบบเลยนะคะ เป็นความบังเอิญนะคะพี่ตีได้มานี้นะคะ เป็นการได้มา เจ้าต้นสับปะรดสีนะคะ แต่ว่ามีแถมผีเสื้อราตรีนะคะ ซึ่งพี่ตีก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดมาหรือว่าติดมาช่วงไหนก็ไม่รู้นะคะ ด้วยที่พี่ตีเพิ่งจะมาสังเกตเห็นนะคะ เข้าใจว่าเป็นผักแว่นจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็น ไม้ประดับนะคะ ที่ชื่อว่าผีเสื้อราตรีลักษณะใบที่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เขาออกดอกนะคะ เป็นลักษณะสีม่วงเหมือนกันเลยนะคะซึ่งก็พี่ตีก็หาข้อมูลมานะคะ จริงๆแล้ว ไม่ใช่ผักแว่นที่พี่ตีเข้าใจมาตั้งแต่แรกนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีจะทำการขยายพันธุ์นะคะ ผีเสื้อราตรีซึ่งมีทั้งหมดสามแบบเลยนะคะ ใบนะคะเป็นลักษณะใบเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นสีม่วงเข้มนะคะ ซึ่งก็จะมีลวดลายที่ ตรงกลางจะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ สังเกตนะคะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสีม่วง สีม่วงซึ่งไม่มีลวดลายนะคะ ช่วงนี้เขากำลังเริ่มมีดอกเยอะเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ การขยายพันธุ์ของผีเสื้อราตรีนะคะ วันนี้จะเป็นการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ แล้วก็มีหัวด้วยนะคะ ก็ หัวของเขาเนี่ยสามารถแบ่งนะคะ แล้วก็มาวางเพื่อที่จะทำการเพาะแล้วก็ขยายได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ลักษณะใบของเขาก็สังเกตนะคะ จะมีทั้งหมดสามแฉกนะคะ อย่างที่พี่ตีถืออยู่นี่นะคะ ด้วยที่กระถางนี้นะคะ เขามีทั้งหมดอยู่ประมาณสามเง่านะคะ แต่ว่าพอเราเพาะเลี้ยงอยู่ประมาณเดือนกว่านะคะ เขาก็สามารถแตกหน่อแตกใบออกเยอะเป็นพุ่มสวยมากๆนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ เขาจะมีลักษณะใบนะคะกว้างกลางกว้างออกนะคะ แล้วก็สวยมากๆนะคะ เวลามีลมพัดเนี่ยเขาก็จะมีความอ่อนช้อยไปกับลมนะคะ สวยมากๆนะคะ เขาจะชอบอยู่ในลักษณะที่มีแสงรำไรนะคะ ไม่ไม่ชอบอยู่ในลักษณะที่แดดจัดมากนะคะ ถ้าอยู่ในลักษณะที่แดดจัดนะคะ ใบของเขาจะเกิดอาการไหม้นะคะ แล้วก็เกิดการหุบใบนะคะ แต่ลักษณะเด่นของเจ้าผีเสื้อราตรีนะคะในในเวลากลางคืนเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เขาจะหุบใบเก็บใบเลยนะคะ จะไม่บานให้เราเห็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เขามีความน่ารักแล้วก็มีความเด่นในเรื่องของ ใบแล้วก็ความสวยงามของใบด้วยนะคะ มีความน่ารักมากๆนะคะ การขยายพันธุ์แล้วก็การดูแลก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ในเรื่องของการให้น้ำนะคะ จริงๆการให้น้ำมันนะคะ ไม่ต้องให้น้ำเยอะนะคะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ เขาไม่ชอบอยู่ในลักษณะที่น้ำท่วมขังหรือว่ามีปริมาณน้ำที่เยอะมากเกินนะคะ เพราะว่าจะทำให้หัวของเขาเนี่ยเกิดการเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหมาะมากกับใครที่ไม่ต้องการที่จะต้องให้น้ำแบบประจำหรือว่าบ่อยนะคะ สัก สองถึงสาม วันก็สามารถให้น้ำเขาได้เหมือนกันนะคะปุ๋ยนะคะสำหรับใครที่ปลูกในลักษณะที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็แนะนำเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้นะคะ ให้ ในเรื่องของการให้ปุ๋ยทางใบด้วยก็ดีนะคะ เขาจะยิ่ง ให้ลักษณะใบที่แข็งแรงแล้วก็สวยนะคะ กัดสีสวยนะคะ แล้วก็ก้านของเขาก็จะอ่อนโยน แล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ ขยายพันธุ์กันเลยดีกว่านะคะ โดยเฉพาะกระถางนี้นะคะ เป็น ลักษณะใบเขียวนะคะ แล้วเขาก็จะมาเบียดกับ ต้น สับปะรดสีของพี่ตีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ตีจะต้องทำการแยกเขาด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ลักษณะดอกของผีเสื้อราตรีนะคะ ทั้งสามสีสามแบบนี้นะคะ ดอกของเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วเขาก็จะมีดอกให้เราเชยชมตลอดทั้งปีนั่นแหละนะคะ ยิ่งถ้าเราดูแลเขาดีเนี่ย ให้ปุ๋ยให้น้ำเขาแบบสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ได้รับปุ๋ยเต็มที่เนี่ย เขาก็จะให้ดอก ให้ดอกเราได้เชยชมอยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่ตีได้เตรียมกระถางมาทำการเพาะด้วยนะคะ ซึ่งพี่ตีก็จะอาศัย กระถางใช้เป็นดินนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของขุยมะพร้าว เน้นเป็นขุยมะพร้าว แล้วก็จะมีพีทมอสนะคะ ซึ่งพี่ตีก็มีการคลุก เขาด้วยกันนะคะ แล้วก็รองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวสับนะคะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่อยู่นะ แล้วก็พี่ตีก็จะเอาวางอยู่ใต้ต้นกระถาง เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย จะจะสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ จะไม่ท่วมขังทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของหัว เจ้าผีเสื้อราตรีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการ ขยายนะคะ แล้วก็แยกดูว่า ค่ะ เดี๋ยวเรามา แกะถุงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ตีดูแล้วเจ้าผีเสื้อราตรีเนี่ยเขาจะมา โตในกระถางเดียวกับ เจ้าสับปะรดสีของพี่ตีด้วยนะคะ มาดูว่าเง่าของเขาเนี่ยใหญ่หรือเล็กขนาดไหนกันนะคะ รากเยอะด้วยนะคะเนี่ย มาโตด้วยกันเลย สังเกตนะมีหัวด้วย เนี่ยค่ะ เป็นหัวเล็กๆนะคะ ก็คือตรงนี้ก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ตีจะขอแยกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขามาโตด้วยกับสับปะรดสีที่พี่ตี ปลูกไว้นะคะ เกตค่ะ ดูค่ะ หัวเยอะมากนะคะ กอนี้ก็สามารถปลูกได้ หลายต้นเลย เนี่ยค่ะ เข้ามาโตกับต้นสับปะรดสี อ๋อ นี่ นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ตีจะต้องเปลี่ยนกระถางให้กับเขานะคะ ค่ะ ถ้าเป็นการขยายพันธุ์นะ จริงๆแล้วเราสามารถแยก แยกออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ใช้เฉพาะหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ วางลงกับกระถางหรือว่าดินที่เราจะต้องทำการเพาะปลูกได้เลยนะคะ ดูค่ะ เขามีรากแล้วก็หัวแบบพร้อมที่จะแตก หน่อแตกต้นได้ให้เราได้อีกเยอะเลยนะคะ เยอะมากนะคะ เพราะว่าจากที่ เอ่อ เฉพาะใบเขียวนี้นะคะ จริงๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขามีดอกอยู่เยอะเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีการร่วงร่วงหล่นไปนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลย เอ่อ มาทำการแยกหน่อไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่า จะได้โตเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ มีลูกมีหลานให้เราเยอะๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะต้นแบบนี้ค่ะ สามารถปลูกได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นำไปลงกระถางได้เลย เพราะว่าเขามีหัวติดมาด้วยนะคะ อันไหนที่ไม่มีหัวเนี่ยพี่ตีก็จะ เอา เอาออก เพราะว่า เขาจะไม่โตได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยสามารถนำปลูกลงกระถางได้เลยนะคะ พี่ตีก็จะขุดหลุมนะคะ แล้วก็ ลงปลูกได้เลยนะคะ สามต้นนี้นะคะ แล้วก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ย เขาก็จะเริ่มมีหน่อเล็กๆเกิดขึ้นตามขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ฉะนั้นถ้าต้นเขาสูงเกินเนี่ย เราก็ใช้ไม้ค้ำ ค้ำยันอีกทีหนึ่ง การขยายพันธุ์ของพี่ตีนะคะ พี่ตีก็จะอย่างถ้าเป็นหัวอย่างเดียวนะคะ พี่ตีก็จะเอาหัวนะคะ วาง วางลงไปเลยนะคะ กดลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องวางลึกมากก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างกระถางเล็กๆเนี่ย เราก็จะมีแค่ประมาณสัก สองถึงสาม หัว ก็พอแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ดินนะคะ โรยๆคลุมลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกดมากนะคะ แค่นี้เองนะคะ แค่นี้นะคะ สังเกตนะคะ ดินพี่ตีที่ใช้ปลูกเนี่ย จะมีความชื้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่มีความชื้นเนี่ย เราก็ ใช้น้ำลดลงไปอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่ตีก็แค่นี้พอแล้วนะคะ
ประมาณ
ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์นะคะ เขาก็จะมีต้นมีใบเกิดขึ้นนะคะ ค่อยๆเติบโตขึ้นให้เราเชยชมนะคะ แล้วก็แตกหน่อแตกกอเหมือนกระถางนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ ลักษณะใบของไม้ประดับที่เป็นคล้ายกับผีเสื้อนะคะ ซึ่งชื่อของเขาก็จะเป็นชื่อว่าผีเสื้อราตรีนะคะ ลักษณะใบน่ารักมากๆนะคะ เสื้อราตรีทั้งสามแบบที่พี่ตีเอามาเพาะในวันนี้นะคะ ลักษณะดอกจะเหมือนกัน แล้วก็สีเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ ก็ง่ายนะคะ การดูแลก็ง่ายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ